มาครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับเราอยู่ในไอดีพี่บาโนบัดดี้กับศึกดวลอันนี้มาฮีโร่ก่อนเดี๋ยวศึกดวลปีศาจจะไปดูจีน่าวูชิงกับ ชิงกับใครวะไอซาคิงนะครับผมเริ่มมาดูโนบอเดกับมุสซันกันก่อนครับจังหวะนี้ ไปครับซอมบี้แมนเปิดไปก่อนเลยครับจะจบไวจะจัดหรือเปล่าก็มาดูกันเอาแล้วครับซอมบี้แมนไล่อันตีทีนึงครับปาดไปตรงนี้ครับแล้วราชาใต้ดินครั้งแรกของศึกดวลปีศาจเราจะไปดูของจีน่าวูนะครับว่าอันนี้ทีมงานบอกว่าเราไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าเราจะอยู่ฝั่งไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราได้อยู่ฝั่งฮีโร่ก็จะรีวิวของฮีโร่ไปก่อนมาดูอัศวินจักรกลด้วยนะครับผมว่าห้าดาวม่วงแล้วจะเป็นอย่างไรนะศึกดวลฮีโร่นะแล้วแฟลชกระแสงปาดไปทีนึงครับผมฟุฟุกิฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้เฉิดฉายครับปาดไปอย่างนี้ก็ติดโล่ทุกตัวครับผมหมูซันครับปาดโล่อย่างนี้ครับปาดอีกทีนึงครับติดบทขยี้แบบชำนาญครับระเบิดเพี้ยกันไปแล้วขออีกทีนึงครับแฟลชประกายแสงบูเกจิดิสสกิ ปาดไปอีกจังหวะนึงครับจังหวะนี้ ซอมบี้แมนมาครับตรงนี้กึบมา แล้วก็ยังไงดีครับหลบลูกไฟกันไปโอ้โหลูกไฟหายครับจิโกโยจิมาต่อเลยครับจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาโอ้โหฟูฟุกิเขาได้ออก turn ก่อนนะแล้วฟูฟุกิระเบิดไปแล้วครับ โอ้อาสวินครับปึ๊บมา เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ ยังไงดีกระบองเหล็กตีธรรมดาครับไม่มีลูกไฟใช้ครับระเบิดเพี้ยลงไปนอนหมดครับโอ้โหเรียบร้อยเหลืออัศวินปะทะกับอัศวินแน่นอนอัศวินเหลือคนเดียวใน turn แรกครับไม่น่าเชื่อจะจัดจริงๆครับ ไม่น่าเชื่อจะจัดจริงๆโดนสนามแรงบิดไปอีกลบโล่มาตากันไปโอ้นี่เพิ่ง turn แรกนะครับเนี่ย บึ้มบึ้มบึ้มมีแต่คำเดียวว่าบึ้มบึ้มบึ้ม บึ้มบึ้มบึ้มเข้าสู่ turn ที่สองครับ ไปครับซอมบี้แมนฟืบฟืบฟืบขวานโจมตีกันไป แล้วก็ฟุบุกิมาแล้วครับแฟลชประกายแสงบอกไม่ไหวแล้วตก meta ไปนานแล้วเจอฟุบุกิจิโกโยจิมาครับ แล้วก็ซอมบี้แมนต้องลงไปนอนอีกทีนึงแล้วมาแล้วครับทรานฟอร์มซิลเวอร์โจมตีเหนือขีดจำกัดปาดไปอัศวิน ยังยืนได้อยู่ครับมาครับอัศวินปาดคืนครับอาวุธสามดาวสุดหล่อเท่สี่ดาวด้วยซ้ำปาดไปติดโล่อยู่ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งปีศาจนะว่าจีน่าวูจะเดือดขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน ระเบิดเพี้ยสนามแรงบิดปี ตรงนี้จักรพรรดิเด็กครับ ไปครับชีบ่าบอมครับ ถูแว่นถามทางกันมา แล้วก็เข้าสู่ turn ที่สามด้วยความรวดเร็วครับ Lady Fight มาครับต้องลุ้นครับเอาให้ อัศวินจักรกลมูซานฮะตกไปในติดโล่ให้ไวที่สุดแล้วก็ไปหวันให้เร็วที่สุดครับ มาดูกันฟูบุกิจังหวะนี้ครับจิโกโยจิพายุนรก คลั่งมาตรงนี้ฮะติดโล่โล่หายครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาก็ต้องลงไปนอนกองกับพื้นอีกทีนึงแล้วติดโล่ไปอีกรอบนึงครับสำหรับอัศวินจักรกลแล้วป่าใส่อัศวินจักรกลเข้าเนื้อมาด้วยจังหวะนี้แต่ว่ายังยืนได้อยู่ด้วยโล่จักรพรรดิเด็กครับแล้วได้ก้าวลูกไฟมาใช้แล้วมาครับโจมตีเหนือขีดจำกัดพิคัต ทะลุดวงดาวล้างจักรวาลนะโอ้ไปหวันครับ แล้วปาดคืนกลับมายังยืนได้อยู่ครับฟุบุกิเอาเรื่องจะจัดจริงๆแล้วปาดขอปาดอีกทีหนึ่ง แล้วก็ลงไปนอนไม่ติดโล่ไปที่เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ซุปเปอร์ลอนโมเมนตัมก็ย่ำหม่อมไปครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับว่ามาอยู่ รอบชิงได้ไงไปดูไลฟ์ย้อนหลังนะครับโอ้โหเจอคุณลุงนี่บอกเลยว่าตึงจัดคุณลุงเปิดก่อนด้วยนะ เจอคุณลุงเปิดก่อนด้วยนะครับ เออไปดูไลฟ์ย้อนหลังดูนะครับว่าผ่านคุณลุงมาได้ยังไงครับ เอาเรื่องจัดจัดนะตรงนี้ เอาลาสวินหมดอย่างนี้ครับ ผมขออนุญาตไปดูศึกดวลปีศาจเลยได้ไหม ถ้าเกิดอัศวินล้มไปอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาทุกท่านเพราะว่าคิดอยู่แล้วแหละว่ายังไงพี่บัตก็ต้องเป็นแชมป์ครับนี่ฮะไปอีกรอบหนึ่งแล้วปาดไปแน่นอนยังเอาฟุบุกิไม่ลงแบบนี้ยังไงพี่บัตก็เป็นแชมป์นะครับขออนุญาตกดข้ามเลยกันเราจะได้ไปดูศึกดวล ราชาใต้ดิน ยู อาร์ ครั้งแรกของศึกดวลปีศาจประจำเซิร์ฟนะครับผมไปครับตรงนี้
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับขอแสดงความยินดีกับพี่บัตโนบาดี้ได้แชมป์ศึกดวลฮีโร่ประจำสัปดาห์นี้แล้วจีน่าวูดได้แชมป์ศึกดวลปีศาจเป็นไงไปดู มาครับจังหวะนี้ขอเปิดแอนิเมชั่นเพื่อความหล่อเท่ของราชาใต้ดินหน่อยได้ไหม ขอดูหน่อยได้ไหม นะครับก่อนอาวุธเฉพาะเข้านะนี้นะครับแล้วติด stun ไปสามครับโอ้โหจีน่าวูดเปิดก่อนแล้วติด stun มาเหมือนกันเป็นราชาซีฟู้ดติด stun ทั้งคู่ครับเอาเราโดนอุกกาบาตกันไปมาครับลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงเปิดไปก่อนเลยจังหวะนี้เกรวินครับ ลูกเตะทอร์นาโดไปติด stun ไปอีกโอ้โหทีม stun ครับ stun ไปห้าตัวครับโอ้โหมาครับฝันสถานปัตภีฟันสถานปัตภีปาดไปตรงนี้ หมัดทลายพระสุธาถล่มดวงดาวล้าปัตภีเหมือนกันปัตภีทั้งคู่เลยว่ะเอาว่ะตรงนี้เอาว่ะ ไปครับลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงต่อเลยครับโอ้โห stun ทีม stun ครับ stun เอาเรื่องฮะคมขู่ของราชาใต้ดินนี่เอาเรื่องนะแล้วมี stun ของเกวินแล้วหมัดกระซีแพ็กตุ้มไปพันห้าร้อยล้านครับโอ้โหพระเจ้าดาวจรวดปวดข้อไปอีกมันจะจบไวหรือเปล่าครับจบไวจะจัดจริงๆแน่นอน ปาดไปตรงนี้ติดโล่ทุกตัวครับโอ้โหเอซาคิงบอกยังไม่ทำอะไรเลยไปครับฟันสถานปัตภีอีกทีนึงครับโอ้โหปาดมาจังหวะนี้จิงโจ้จิงโจ้เลยฮะจิงโจ้จิงโจ้เลยฮะ แล้วก็จิงโจ้จิงโจ้สวนขึ้นกลับมาก็ฟันสถานปัตภี มาก็ต้องเร็วกว่านี้ครับคิริโตะคุง เอาละครับระเบิดพิษกันมาแล้วมาครับหมัดทลายพระสุธาถล่มดวงดาวล้าปัตภีคู่หญิงทำทางกันมาเพลียงกรึ้มกันมา โอ้โหแล้วโหเซโหโคโห ครับ ปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวพิฆาตดวงตาครับ โอ้โหปึบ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 กันไปแล้วติดสตันกันอยู่ด้วยครับ ฮึมิชื่อหมัดทลายพระสุธาครับ กระบองเหล็ก nobody เลยครับโอ้โหเคยรีวิวไปหลายทีแล้วครับตอนนี้ตก meta ไปที่เรียบร้อยแล้วครับลองไปดูย้อนหลังกันได้ครับสวัสดีปุ้ยด้วยครับตรงนี้แล้วเข้าสู่ turn ที่สองโดนอุกกาบาตตกกันไปครับแล้วก็มาครับฟันสถานปัตภีจิงโจจิงโจกากิรุชิกุรุกาจา มาครับมาสถานบัตรทลายพระสุธาถล่มดวงดาวรับปัตภีคุยหินตามๆกันมาอีกทีหนึ่ง เอาเรื่องจัดจัดโหเซโฮโคโฮครับปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวพิฆาตดวงตาครับ เออ โอ้โหจีน่าวูดบุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยว่ะ เอาเรื่องจัดแต่ยังไม่มีใครลงไปนอนเลยนะสะสมพลังจู่โจมกาแล็กซี่อิมแพคเติมไป ไปกันต่อครับมีกาสนายมาครับถล่มลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงมาต่อครับ โอ้ติดสตาร์รัวๆแล้วดาวจรวดปวดข้อพร้อมลบโล่กันไปตรงนี้โอ้โล่หายกันรัวๆโล่หายกันรัวๆ แล้วราชาใต้ดินอยู่ในที่ปลอดภัยไงสำหรับ ที่ปลอดภัยสำหรับเอซาคิงแต่ว่าโดนอยู่ฝ่ายเดียวเลยตรงนี้สามร้อยล้านเหรอ หรือ สามพัน ล้านวะนั่นบากับดาวจรวดปวดข้อปาดไปแถวราชาใต้ดินด้วย โอ้โหติดโล่ไปก่อนครับติดโล่ไปก่อนครับโอ้โหอยู่ฝ่ายเดียวจริงๆว่ะสัตว์เสนกจีหาฝนสังหารป่ามาณจุดๆนี้ครับไม่น่าเชื่อจัดๆนะ ตรงนี้ อยากเห็นกระบองเหล็กปัจจุบันรีไปแล้วครับ ของเอาไปให้ราชาใต้ดินเป็นที่เรียบร้อยครับไม่ต้องห่วงครับรีไปแล้วครับไม่ต้องดูครับเราสามารถโยกของได้นะครับเกมนี้ เกมนี้ไม่มีตัวไหนยืนยงคงกระพันได้ตลอดไปครับ กระบองเหล็กรีไปรีของไปให้ตัวอื่นแล้วครับไปให้ราชาใต้ดินอะไรพวกนี้แล้วครับ เออของมันต้องใช้ครับฟันสถานปัตตภีครับปาดไปตรงนี้อีกทีนึงโอ้ติดสตาร์ติดข่มขู่โอ้โหแล้วระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ย ระเบิดเพี้ยไปดิครับ ระเบิดเพี้ยไปดิครับมาครับ Goketsu คุยหินทำทางกันมา บึ้มกันมาอีกทีนึงแล้วติดโล่แล้วระเบิดไปแล้วติดโล่แล้วระเบิดไปติดสตันติดโอ้โหติดบททุกอย่างครับติดบทขยี้แบบชำนาญด้วยครับติดชำนาญบทขยี้ด้วยครับ แล้วปาดไปอีกทีนึงติดสตันครับติดข่มขู่แล้วจิงโจ้จิงโจ้ครับฟันสถานปัตภีมาอีกทีปื้บไป อือ แล้วก็ปาดมามุเกจิดิซิสกิไม่ใช่อันนั้นมันแฟลชประกายแสงอันนี้มูไม่ชื่อ โอเซโหโค ตอนนี้เป็น ยู อาร์ อยู่ตัวเดียวแล้วไหมเนี่ยที่ส่งเสียงอยู่ ยิงไปจังหวะนี้โอ้โหโดนหนักเลยสะสมพลังจู่โจมโจมตีแบบเหนือขีดจำกัดนี่กาซานายกาลซี่แพ็กโต ลูกเตะทอร์นาโดมาอีกทีโอ้โหไม่ต้องเล่นแล้วครับ เอสอาคิงบอกฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้โหโดนหนักจัดๆจริงๆฮะ โอ้ยจินาวูบอกเล่นอยู่ฝ่ายเดียวเลย ไอ้ซาคิงบอกอุ้มไม่ได้เล่นเลยวะโอ้ติดทั้งโล่ติดทั้ง stun ดาวจรวดปวดข้อลบโล่กันไปอีกทีหนึ่งลงไปนอนเลยครับแล้วเหลือราชาทะเลลึกอยู่ตัวเดียวเจ้าเดียว เจ้าเดียวเท่านั้นเจอฟันสถานปัตตภีเร็วกว่านี้คิริโตะคุง ติดทั้งข่มขู่ติดทั้ง stun โดนชำนาญโดนลบไม่ย่อท้อโอ้โหโดนสนามแรงบิดไปอีกโดนคุยหินถามทางอีก โอ้จบจัดฮะจบจัดห้านี้แล้วระเบิดไปเองนะครับขอแสดงความยินดีกับจินน่าบูด้วยครับแชมป์ศึกดวลปีศาจประจำสัปดาห์นี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วคลิปหน้าครับมาเจอกับศึกดวลตัวบัคครั้งแรกของราชาใต้ดิน ยู อาร์ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมจริงครับ สวัสดีครับ